สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวเนาะ โดนแล้วเนาะพี่น้อง สาวปูบ่ได้อัพคลิปลงเนาะ สาวปูก็คิดฮอดคิดถึง FC เบิดสุผู้สุคนเลยเนาะ อันสาวปูบ่ได้อัพคลิปก็ย้อนว่ามื้อนั้นมีอาการแบบปวดตามเนื้อตามตัวเนาะ ปวดกล้ามเนื้อเลยเนาะ พอตกดึกมาเนาะ ประมาณ 4 ทุ่มหรือว่า 10 โมงเนาะพี่น้อง ก็มีอาการแบบว่าอ้วกแตกเนาะ แล้วก็เข้าห้องน้ำท้องเสียเนาะ สาวปูแบบเบิดเลยในท้องอะนะพี่น้อง เบิดเลย ก็เลยแบบคลานไปเฮือนแม่ใหญ่เนาะ ให้แม่ใหญ่พาไปหาหมอนะพี่น้อง ออกมานำพ่อแม่อยู่นาพี้เลยเนาะ ไปโฮงหมอตอนตี 2 พี่น้อง โอ้ แบบอาการหนักเติบนะพี่น้อง ปูต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ที่บ่ได้โพสต์คลิปลงนะพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าสาเหตุนี่แหละบ่สบายเนาะ มื้อสาวปูบ่สบายเนาะ กำลังสิไปเอาเงินนะพี่น้อง FC โอนเงินมาให้สาวปูซื้อบัตรเนาะ ซื้อบัตรสองสายนะพี่น้องนี่ สาวปูก็ไปซื้อมาเลยเด้อ นี่บัตรสองสายเนาะ นี่ ซื้อมาเลยเนาะนี่ บัตรสองสายเนาะนี่ ก่อนอื่นเบิดเนาะ สาวปูต้องกราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ ที่ออกเงินซื้อเน็ตให้สาวปูเนาะ ซื้อบัตรเติมเงินนี่แหละมาเติมเนาะพี่น้อง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปจ่ายค่าหมอพอดีเนาะ ค่ายานั่นแหละ ก็ยังบ่พอเนาะ ก็แต่ว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อนะพี่น้อง ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแฮงเด้อ บาดนี้สาวปูก็สิพาไปอัปเดตข้าวในนาเนาะพี่น้องเนาะ สาวปูก็สิพาไปเลาะไฮ่นาเนาะพี่น้อง ว่าข้าวนี่มันสุกแล้วบ่หรือยังเนาะพี่น้อง อากาศก็เย็นดีเนาะบัดนี้ ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ หัวลมก็ออกเย็นวอยๆเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่โคตรเย็นเนาะ นี่ข้าวที่ถอกออกมาเนาะพี่น้องเอ้ย กะมีบ่หลายไฮ่เนาะ มีสองไฮ่เนาะ พอดีหางก็ใกล้สิเหลืองเลยเนาะ ข้าวคนอื่นนั่นสุกพอได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง ไผก็เกี่ยวแล้ว เพราะว่าเพิ่นใส่ข้าวดอเนาะ ข้าวดอสิสุกอันก่อนข้าวกลางเนาะ ข้าวกลางอะสุกตามหลังเนาะพี่น้อง ทางนี้เป็นกำลังใส่น้ำนมเนาะ หางมันเหลืองหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ฝนก็หยุดตกเลยเนาะ น้ำในไฮ่นาบ่มีแล้วเนาะพี่น้อง มันเป็นนาโนนเนาะ น้ำบ่ปังเนาะ น้ำบ่ค้างนั่นพี่น้องเอ้ย ฝนเซาตกน้ำก็เซามีเนาะ ข้าวกำลังออกหรือว่ากำลังใส่น้ำนมเนาะพี่น้อง บ่มีน้ำหล่อเลี้ยงมันเนาะ มันก็สิแบบว่าบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะนี่ มาจักลีบๆ เลยพี่น้องเอ้ย ลีบๆ เนาะ มันเป็นจั่งซี้นี่ ลีบนั่นนี่ สุกตำลังเกี่ยวตำลังเนาะ อันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นว่าข้าวกลาง ข้าวนานสุกเนาะ ข้าวงันบ่องันฮวงเนาะพี่น้องเอ้ย นี่นะ แบบข้าวของสะปูนี่เนาะ นานสุกเนาะ หมู่เกี่ยวไปฮอดไส หมู่จนสิแล้วเบิดท่งเลยเพิ่นค่ะ เพิ่นโลดยังบ่ทันสุกเนาะพี่น้องนี่ นี่ พอแฮงอีดอก เจ้าปีนี้เนาะ สุกตำลังหมู่เนาะ หมู่เกี่ยวแล้วเบิดเลย คันใส่ข้าวดอนี่ก็สิออกไวเนาะ ก็สิสุกไว แล้วก็สิได้เกี่ยวพร้อมหมู่ แต่ว่าเผอิญเป็นข้าวกลางเนาะ หัวลมก็ออกแล้วเนาะ เกสรมันหล่นเนาะพี่น้อง นี่นะ เกสรมัน ถ้าเกสรมันหล่นนี่มันบ่อยากเต็ม มันบ่อยากได้ปริมาณเนาะพี่น้อง บ่ได้คุณภาพ ถ้าเกสรขาวๆนี่หล่น ข้าวบ่เต็มเม็ดเนาะ เสียดาย ฝนก็หยุดตกแหละ แฮงหัวลมออกซ้ำอีกเนาะ สิพาลงทางอันลุ่มเนาะพี่น้อง พาเลาะคักๆ เบิ่งมัน นาท่งนี้สุกแล้วเนาะ สุกเตรียมสิเกี่ยวเนาะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> แนมเบิ่งฝั่งนาของเจ้าของเนาะ กำลังออกฮวงเนาะ กำลังใส่เกสร โพดละดอกอันนี้เนาะ เบิ่งสิเทียบนาของสะปูกับนาของคนอื่นเนาะนี่ นาใกล้กันนะพี่น้อง ข้าวเพิ่นสุกแล้วเนาะ แต่แนมมาเบื้องนี้ยังบ่ทันสุกเนาะ ยัง ผู้แลเขาเก็บกู้อันข้าวดอเรียบร้อย สิได้เกี่ยวข้าวนี่เนาะพี่น้อง นี่เพิ่นก็มัดข้าวเนาะ คันเกี่ยวข้าวก็สิเฮ็ดเป็นประดับแบบนี้เนาะ เก็บแล้วก็มัดๆ เนาะพี่น้อง นี่แบบอาวเพิ่นมัดเนาะ นี่มันแห้งแล้วเก็บไปสิเนาะพี่น้องเก็บเป็นกำเป็นกำเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเป็นประดับเนาะ แล้วก็มัดตอกใส่เอวเนาะนี่ เอามามัดเข่าบัดนี้ นี่ตัว เพิ่นมัดเข่าไว้เนาะพี่น้อง นี่คือวิธีมัดเข่าเนาะ บางบ่อนอาจสิเฮ็ดเป็นฟ้อนหรือว่าเฮ็ดบ่คือกันเนาะ บางคนก็สิมักง่ายก็สิฮุบๆฮุบๆเป็นกำแล้วก็ไปกองไว้ก็มีเนาะ ตามความถนัดของไผลาวเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเกี่ยวข้าวเฮามาย่างเลาะว่าซั่นเนาะเพราะว่าข้าวในนายังบ่ทันสุกเนาะ นี่ข้าวคั้นตัวนี้ก่อนเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสปูสิแพนกล้องให้เบิ่งเนาะ หยุดบ่อนนี้แหละว่าซั่น เตรียมแล้วเนาะ ผู้ใดก็เตรียมเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ทางนี้เกี่ยวเลย มะกล้วยก็แก่แล้วนี่ยังบ่ทันตัดอยู่พี่น้อง อีกบ่โดนก็บุญบ้านอีกเนาะบุญออกพรรษาว่าซั่น เที่ยงนี้กำลังเก็บกู้ข้าวแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังแปลงตารางเที่ยงเพิ่นเนาะเอาแยงมา แยงมาเฮ็ดลานว่าซั่นแปลงลานเนาะ เอามัดข้าวก็ไปกองใส่ตารางเที่ยงไว้พี่เนาะ เพื่อบ่ให้ฝนฟ้าใส่บางคนก็ปะไว้อยู่กลางเดินเนาะเอา ผ้าตังคลุมไว้เนาะหรือว่าเอาสังกะสีเฮ็ดห้างใส่นั่นแหละเนาะ นี่เนาะ เพื่อบ่ให้อัน มันสุ่มเนาะพี่น้องเพื่อบ่ให้ข้าวออกงอกเพิ่นก็เอาแป้นรองทางลุ่มเนาะไม้รองทางลุ่ม นี่ฮ้องว่าลานเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่สาเหตุที่แบบว่า ข้าวเม็ดข้าวบ่เบ่งเนาะมันบ่สมบูรณ์มัน บ่ได้ปริมาณเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้คุณภาพนั่นแหละ ย่างเลาะต่อนะ นาของสาวปูเข้ากลางเบิดทุ่งเนาะพี่น้องเอ้ย สุกก็สุกตามหลังหมู่ บัดหมู่เกี่ยวข้าวก็นั่งเบิ่งหมู่เกี่ยวข้าวเนาะ หมู่แล้วแล้วบัดนี้หมู่นั่งอยู่ซื่อๆบัดนี้ ตัดมาบัดนาเจ้าของได้เกี่ยวข้าวเนาะ แล้วตามหลังหมู่ว่าซั่น โอ้ยโอ้ยเนาะ แฮ่งสิแบบเริ่มหนาวแรงเนาะพี่น้องเอ้ย อุณหภูมิแฮ่งลดลงเนาะ อากาศนี่บ่อยากให้เว้าเนาะ ตอนเช้านี่เย็นเย็น นี่ไฮ่นี่งามกว่าหมู่เนาะพี่น้อง สาวปูคาดว่าไฮ่นี่งามเนาะ ใบหลายเนาะ เสียดายอย่างหนึ่งใบหลายโพดเนาะ แนมไปเบิ่งข้าวของสาวปูนะ พู้นอยู่เถียงพู้นนะพี่น้องพู้น ยังอิงติ่งอยู่เนาะ ยังเขียวอุ่มทุ่มอยู่ แบบนี้มันถืกฟ้า มันสิโหย่ลงเนาะพี่น้อง เตี้ยเนาะ แสงเบิดแล้ว มันอาจสิเห็นบ่งาม เห็นบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง คลิปสาวปูก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง